ต่อ ถึงวันนี้ ขออนุญาตนะ แฮกเกอร์นายเนีย เป็นกรณีที่อึมครึมที่สุดในประวัติศาสตร์ของการทำข่าวของผมและตูนนะ
ค่ะงงมาก
เพราะอะไร ปกติการจับกุมคนร้ายลักษณะนี้เนี่ยมันต้องชัดเจนแล้วนะ รู้ชื่อมีหมายจับมีเลขหมายจับ
ล็อกตัวแล้วด้วย
ไม่ ล็อกไม่ได้เพราะเป็นทหาร
เมื่อวานท่านบอกล็อกแล้วแต่ยังจับไม่ได้
มันมีขั้นตอนกระบวนการแล้วถึงขนาดนี้ยังไม่มีความชัดเจนแต่ประการใด ถ้าเป็นกรณีข่าวสารอาชญากรรมทั่วไปแล้วนี่เป็นอาชญากรรมใหญ่ระดับล้วงข้อมูลคนไทย ห้าสิบห้าล้านรายชื่อถ้าจริง เอาไปข่มขู่ อย่างน้อยผมเนี่ยเป็นผู้เสียหาย เพราะ ส่งมาหาผมเป็นหนึ่งในสองร้อยผู้โชคดีไอ้โชคร้าย สังเกตอยู่แล้วว่าเป็นคนไทยแง่แง่ ต่างชาติมาแฮกเขาจะมารู้ว่าผมเป็นใครได้ยังไง
อ๋อ
หรือคนเดินๆหนุ่มกรรชัยอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
อ๋อทำไมเลือกถูกคน <laughs> เลือก
ปรากฏว่าทีแรกเมื่อวานนี้ตามข่าวเนี่ยท่านผู้ชมก่อนจะแถลง ผมเจอคุณชัยวุฒิธนาคอัด
ธนาคมัน
ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
ค่ะ
พูดติดนิดหนึ่ง ตอนเช้า ท่านก็บอกเดี๋ยวแถลงเดี๋ยวแถลงเดี๋ยวเดี๋ยวรวบรวมข้อมูลอยู่ล็อกตัวแล้ว ปรากฏว่าณเวลาตอนเช้าเนี่ยมีข่าวว่าล็อกแล้ว
ค่ะ
สอบแล้ว ถึงขนาดมีคำบอกว่าทำไปด้วยความคึกคะนอง
คึกคะนองใช่
ท่านผู้ชม คือถ้ายังไม่ได้ตัวไอ้คำนี้มันจะออกมาได้ยังไง หรือมีใครไปพูดแทน ท่านผู้ชม ปรากฏว่าในช่วงบ่าย มีการแถลง ท่านผู้ชมครับแถลงโดย รัฐมนตรีดีอีชัยวุฒิ ผู้บัญชาการตำรวจสอทหรือตำรวจไซเบอร์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องความมั่นคงทางไซเบอร์ และรวมถึงผู้ดูแลกฎหมายเรื่องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ นั่งแถลง ก่อนจะไปถึงจุดนี้ท่านผู้ชมต้องบอกก่อนนักข่าวเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถามผบ.ตร.ท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสก่อนเลยตน ท่านดำรงศักดิ์ตอนเช้าเนี่ยบอกชัดเจนเลยนะ ในนามผบ.ตร.เมื่อนักข่าวถามเรื่องนี้ บอก ดี เอส จะเชิญสอทไปร่วมแถลงช่วงบ่าย ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว มีข่าวเปิดออกมาบ้างแล้ว เป็นทหาร
สังกัดกรมการขนส่งทางบกค่ะ
นั่นแล้วบอกต่อไปอีกอยู่ระหว่างการประสานงานให้ผู้บังคับบัญชาผู้ต้องหา คือหน่วยทหารเนี่ย เอามามอบตัว สาเหตุต้องรอผลการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหารายเดียว ส่วนข้อมูล
ที่เอามาเปิดเผยเนี่ยท่านผบ.ตร.บอกเลยทราบว่าเป็นข้อมูลจากแอปหมอพร้อม
นั่นผบ.ตร.พูดเอง
แต่รายละเอียดต่างๆท่านบอกว่าเดี๋ยวรอการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งช่วงบ่ายน่าจะชัดเจนมากขึ้น
แล้วยังทราบว่า
ทราบว่าภรรยาผู้ต้องหาเป็นพยาบาลด้วย
นั่นส่วนที่มีกระแสข่าวว่าคนร้าย เจ้าของนายเนี่ยสนิทสนมกับนักการเมืองบางคน
ผบ.ตร.บอกว่ายังไม่ได้รับรายงานค่ะ
ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้วเป็น ทหารนะครับ ซึ่ง อยู่กรมการขนส่งทางบกก็คงอยู่ระหว่างการประสานงานให้ผู้บังคับบัญชาเขาได้นำตัวมามอบมอบตัว คือเบื้องต้นก็คงมีหนึ่งรายตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าภรรยาเขาก็เป็นอยู่ในทำงานเป็นใน ในด้านนี้อยู่แล้วนะ
เป็นหมอเป็นพยาบาล
ไม่เป็นพยาบาลนะ
มีความรู้จักกับนักการเมืองชื่อดังรายหนึ่งอันนี้เราจะต้องสืบทราบไปถึงเบื้องหลังของ
อันนี้ผมไม่ได้รับรายงานอย่างนั้นนะฮะยังไม่ยังไม่มีนะครับ
เป็นข้อมูลที่เราลงทะเบียนไปในหมอพร้อมเนี่ยเหรอครับที่เขามาเผยแพร่
ก็น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่นะครับ เพราะภรรยาเขาก็เป็นอยู่ในทำงานเป็นใน ในด้านนี้อยู่แล้วนะ
เป็นหมอเป็นพยาบาล
เป็นพยาบาล
ไม่เป็นพยาบาลนะ
ท่านผู้ชม ก่อนที่ท่านผบ.ตร.จะพูดเดี๋ยวผมต้องบอก ข่าวนี้มันออกมาถึงขนาดมีเลขหมายจับแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โดยมีรายงานข่าวว่าตำรวจไซเบอร์ ขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับนายเขมรัตน์หรือล่าสุดก็คงจะเป็นจ่าสิบโทเขมรัตน์
ค่ะ
เพราะทางตำรวจไซเบอร์มาแถลงในเวลาต่อมาว่าทหารยศจ่าสิบโท จ่าสิบโทเขมรัตน์เป็นชาวนนทบุรี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่
จ เก้าเจ็ดแปดทับสองห้าหกหก ลงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คือมันมีหมายจับท่านผู้ชม มีหมายจับมีชื่อแล้วนะ แล้วข่าวตอนแรกเหมือนผู้บังคับบัญชาเอามามอบตัว
ใช่บอกว่า
แต่ไม่มีใครยืนยัน
อืม
กระทั่งผบ.ตร.มาบอกว่าล็อกตัวแต่ยังไม่ได้ตัวใช่ไหม เมื่อวานนี้คุณชัยวุฒิแถลงอย่างที่บอกไปร่วมกับคณะ ประเด็นสำคัญคุณชัยวุฒิรัฐมนตรีดีเอเป็นประธานในการแถลงบอก เชิญทุกฝ่ายมาแถลงข่าว แล้วก็ไล่เลียงเลย ว่า กรณีที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวและชื่อของแฮกเกอร์นายเนียได้แล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัว โดยคุณชัยวุฒิบอกว่าแรงจูงใจอาจจะมาจากสามสาเหตุด้วยกัน
ข้อแรกอาจจะต้องการขายหรือเรียกค่าไถ่ข้อมูล ข้อสองต้องการขายข้อมูลต่อให้กับแฮกเกอร์ด้วยกัน หรือก็คือการ scam และข้อที่สามต้องการ discredit หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าแรงจูงใจมาจากอะไรในสามข้อนี้
อืม
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจสามารถติดตามเส้นทางคนร้ายได้แล้ว
อืม
ท่านใช้คำว่าตราบใดที่ยังอยู่ในประเทศไทยจับได้แน่
ท่านผู้ชม รัฐมนตรีชัยวุฒิบอกเนื่องจากผู้ต้องหาเป็นทหาร ใครจะไปจับทหารเนี่ยต้องขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาหรือต้องมีกระบวนการระหว่างตำรวจกับทหารที่ต้องพูดคุยกัน ไม่ใช่ประชาชนธรรมดา คุณชัยวุฒิบอกถ้าเป็นประชาชนธรรมดา
จับกุมได้เลย
ขณะเดียวกัน ผู้สงสัยว่าข้อมูลออกมาจากหมอพร้อมหรือไม่ขณะนี้คุณชัยวุฒิบอกว่า
ยังไม่สามารถสรุปได้ค่ะ เพราะว่าข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ก็มีในหลายหน่วยงาน อีกอย่างหมอพร้อมเป็นหน่วยงานที่มีข้อมูลเยอะจึงเป็นเป้าหมาย แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับแอปพลิเคชันหมอพร้อมด้วย เพราะยังไม่ได้ตัวคนร้ายมา
ส่วนประเด็นเรื่องที่ข้อมูลเนี่ยมันยังไง คุณชัยวุฒิบอกขอโทษพี่น้องประชาชนที่ยังไม่สามารถดึงข้อมูลที่รั่วกลับมาได้
ถ้าอยู่ในแผ่นดินไทยเราจับคุณได้แน่นอนนะครับยืนยันให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนแต่น้อยเนี่ยเราก็ล็อกเป้าได้ละผู้ดำเนินความผู้ผู้ผู้กระทำความผิดรู้ตัวแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการ เอาตัวมาสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับถือว่าเรื่องนี้ก็ได้ข้อยุติพอสมควรแล้วก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องทุกความมั่นใจนะครับว่า ระบบของเราเนี่ย สามารถแก้ไขปัญหาได้และสามารถคุ้มครองข้อมูลของพี่น้องประชาชนได้นะครับแต่ส่วนว่าเราจะดึงข้อมูลกลับมาแล้วก็เอามาสืบหาว่าข้อมูลหลุดมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นกระบวนการขั้นต่อไปนะครับแต่ผมก็เรียนว่าอย่างคนพูดถึงหมอพร้อมอ่ะพูดไปเลยมันก็พูดกันหมดแล้วนะก็รู้แต่ว่าก็ยืนยันว่าหมอพร้อมเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีข้อมูลเยอะนะครับก็เป็นเป็นเป้าหมายอยู่แล้วนะครับแต่ที่เราต้องให้ความเป็นธรรมกับหมอพร้อมคือว่าเนื่องจากเรายังไม่ได้ไปจับตัวคนร้ายมาแล้วมานั่งสอบสวนจริงๆเนี่ยเขาอาจจะมีเอามาจากช่องทางอื่นหรือยังไงก็ได้นะครับก็เลยต้องให้ความเป็นธรรมนิดนึงว่าเรายังฟันธงไม่ได้ครับพอดีเรารู้ตัวคนร้ายแล้วแต่การจับกุมเนี่ยมันมีกระบวนการเกี่ยวกับทางกฎหมายนิดนึงมันไม่สามารถล็อกตัวมาได้ทันทีนะเขาพูดผมพูดได้ตรงๆอ่ะคือเขาเป็นทหารน่ะคือการจะไปจับทหารเนี่ยมันก็ต้องขอความอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาหรือเป็นกระบวนการระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็ต้องพูดคุยกันนะครับมันไม่ใช่ประชาชนธรรมดาถ้าประชาชนธรรมดาเนี่ยเราก็จับกุมได้เลยนะฮะแต่เนื่องจากมันเกี่ยวกับ เป็นข้าราชการ รุ่นนะจ่าสิบเอกใช่ไหมครับพี่
ท่านผู้ชม ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาบอก ไล่เลียงเลย สิบสี่ มีนาตำรวจไซเบอร์รับหนังสือแจ้งจากหน่วยงานความมั่นคงทางไซเบอร์ ว่าแฮกเกอร์นายเนียประกาศขายข้อมูลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านรายการ ได้เริ่มสืบสวนจนกระทั่ง สอง เมษายน
รู้ตัวคนร้ายและเข้าจับกุมค่ะแต่ว่าคนร้ายหลบหนีไปก่อนซึ่งคนร้ายเป็นชายอายุ สามสิบสาม ปีเป็นทหารยศจ่าสิบโท
ตรวจสอบต้นสังกัด พบว่า
งานที่รับผิดชอบของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีนะคะแต่จากการสืบสวนพบว่าตัวเขาเองมีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างดี
อืม
ซึ่งแรงจูงใจเนี่ยทางผู้บัญชาการสอทบอกว่าน่าจะมาจากความต้องการเป็นที่สนใจอยากจะได้รับความสนใจเป็นแรงจูงใจส่วนบุคคลยังไม่พบความเชื่อมโยงกับการเมือง
ทำไมถึงคิดว่าแรงจูงใจเลือกเรียกร้องความสนใจเหตุผลท่านผู้บัญชาการบอกว่า
คือ ท่านบอกว่าคือข้อความที่เขากลับไปกลับมานะคะตอนแรกข้อความที่เขาสื่อเขาบอกว่าเขาโพสต์ขายข้อมูลบนแพลตฟอร์มซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเหมือนเป็นชุมชนของแฮกเกอร์โดยตรง
อืม
หลังจากนั้นส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ทักเหยื่อเจ้าของข้อมูลรวมถึงตัวพิยุทธ์ด้วย
อืม
ครั้งสุดท้ายหลังจากที่มีข่าวว่าถูกตามจับแฮกเกอร์รายนี้เปลี่ยนประเด็นเป็นจะไม่เปิดเผยข้อมูล ห้าสิบห้า ล้านรายการละแต่จะเปิดเผยชื่อผู้สนับสนุนหรือสปอนเซอร์ที่เป็นนักการเมืองแทน ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากพฤติกรรมที่กลับไปกลับมาเชื่อได้ว่าน่าจะต้องการเรียกร้องความสนใจเป็นหลัก
มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจจับกุมได้แน่ประสานไปยังต้นสังกัดแล้วเพื่อตรวจสอบสถานะการทำงานรวมทั้งขอให้ต้นสังกัดทำหนังสือส่งตัวให้ด้วยหากคนร้าย
เชื่อว่าจะมีมากกว่าคนเดียวด้วยนะ
เชื่อว่ามีมากกว่าคนเดียวแต่ตอนนี้ออกหมายจับหนึ่งคนไปก่อนนอกจากจ่าสิบโทคนนี้เห็นบอกว่าภรรยาซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้โดนหมายจับก็หลบหนีไปด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมประเด็นก็คือท่านบอกคนร้าย ปิดโทรศัพท์มือถือหนีไปเอ๊ะ
อืม
วันอาทิตย์ที่สองเนี่ยเรารู้ตัวแล้วก็สามารถออกหมายจับได้แล้วซึ่งคนร้ายเองก็ปิดโทรศัพท์หลบหนีไปนะครับวันนี้จริงๆแล้วเราก็ยืนยันว่าผู้ต้องหาที่เราออกหมายจับเดิมเนี่ยเราคิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาแต่ตรวจสอบภายหลังก็คือก็เป็น เป็น จ่าสิบโทนะครับส่วนสังกัดในภารกิจของหน่วยงานเขาเนี่ยไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเทคโนโลยีเลยนะ ก็ยังเชื่อว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลตัวเขาจากการตรวจสอบประวัติเขามีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ มีความรู้เยอะพอสมควรเยอะมากครับ
ตอนนี้ท่านกำคุยกับผู้บังคับบัญชาของเขาไหมครับว่าต้อง
ตอนนี้ตอนนี้เราทำหนังสือแจ้งไปแล้ว
สังกัดเขานี่คือกรมกรมขนส่งทางบกนี่ถูกต้องไหมฮะ
เห็นไหมภารกิจไม่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเลย เห็นไหมครับนี่ยืนยันได้เลยว่าภารกิจหน่วยงานเขาไม่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเลย
ภรรยาเขาที่เป็นพยาบาลแล้วก็มีการสอบด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ฉะนั้นเขาเองก็น่าจะรู้ว่า สามีเขาอยู่ที่ไหนด้วยไหมฮะ
ไม่ครับตัวภรรยาก็ไม่เจอนะครับก็ถามถามต้นสังกัดบอกว่าก็ก็ปิดเครื่องก็ปิดเครื่องทั้งผัวทั้งเมียนะ
แล้วมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าจะจับคนร้ายได้
ถามท่านรัฐมนตรีอะครับ
ได้ครับได้ครับตรีบอกว่าถ้าอยู่ในประเทศไทยจับได้แน่
ตามข่าวบอกว่ามีการเมืองอยู่เบื้องหลังด้วย อันนี้มีข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่ทราบ
ข่าวนะครับเพราะว่าแต่ว่าคือเราไปประมาณการอย่างนั้นเพราะว่าเป็นการโพสต์ครั้งสุดท้ายของคนร้ายเพราะผู้ต้องหาอย่างที่เรียนนะครับครั้งแรกก็คือเหมือนว่าจะขายพอครั้งที่สองมาที่อินฟลูเอนเซอร์ก็เหมือนว่าจะข่มขู่พอครั้งที่สามก็เป็นเรื่องการเมืองแหละอย่างเงี้ยเจตนาสามอย่างต่างกันเลย
ประเมินประเมินเบื้องต้นให้น้ำหนักไปทางไหนอะ จากประสบการณ์
จากประสบการณ์ผมว่าด้วยตัวเขาเขาอยากอยากได้รับความสนใจอยากรู้ว่าตัวเองเก่ง
ท่านผู้ชม ทั้งหมดที่ท่านบอกแล้วนักข่าวถามมันจะจบเลยถ้าได้ตัวมา มันจะจบเลย คือถ้าได้ตัวมาแล้วก็ได้ถามไถ่กัน เมื่อวานนี้กองทัพบกก็ต้องถูกถามใช่ไหม โฆษกรองโฆษกกองทัพบกว่ายังไง
พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองค่ะบอกสั้นๆค่ะแค่ว่าขณะนี้หน่วยต้นสังกัดกำลังช่วยติดตามตัวผู้ต้องหา
ฮะ
แต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
ส่วนข้อมูลอื่นๆท่านบอกว่าก็ตามที่ตำรวจและ ดี อี เอส แถลงไปแล้ว
ท่านผู้ชม มีแหล่งข่าวผมได้คุยกับนักข่าวที่ติดตามข่าวนี้บางคน บอกได้ไหม วันนั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปในหน่วยแล้วนะ
โอ้
ถือหมายแล้วนะ
ค่ะ
แล้วถึงเวลาจู่ๆออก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  นั่น ตกลงปิดมือถือ มีคนตั้งข้อสังเกตเนี่ยตูน พี่ก็ได้แต่เอามาตั้งคำถามนะเอ๊ะเป็นฝีมือหรืออะไรเนี่ย จ่าสิบโทกองทัพบก นายเนียเนี่ย
จ่าสิบโททบนายเนียขู่ปล่อยข้อมูล ห้าสิบห้า ล้านคนไทย บังเอิญมีแฟนเป็นพยาบาล มีรหัสเข้าระบบหมอพร้อมได้
ถ้าเกิดพยาบาลเขาเกิดมีรหัสเข้าถึงระบบหมอพร้อม มันไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยนะ ฮะ
ไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเลย
ขณะเดียวกัน
มีรหัสแล้ว
ท่านผู้ชมฮะ ระบบก็ต้องตอบคำถามว่ามันไม่ต้องมีข้อมูลของการกลั่นกรองอย่างที่บอกไป พี พี ที เอ เนี่ยมันต้องอ่า พี ดี พี เอ มันต้องพุ่งเป้าไป หน่วยงานรัฐคุณมีข้อมูลของเรา คุณต้องรักษาเอาไว้เท่าชีวิตใช่ไหม ขณะที่ทางดามาแอดดิกเมื่อวานนี้น่าสนใจ คุณจาเนี่ยแกโพสต์ข้อความหลังผบ.ตร.บอกว่านายเนี่ยเอาข้อมูลจากหมอพร้อม
แกบอกว่างั้นขอเปิดภาพที่ลงเพจวันก่อนครับของวันก่อนจ่าเซ็นเซอร์ตรงกลางภาพเอาไว้อันนี้ที่ลูกเพจเขาส่งมาบอกว่าเป็นหนึ่งใน เก้าหมื่นสามพัน รายที่นายเนียปล่อยหลุดออกมาวันก่อนที่น่าสนใจคือที่อยู่ของเขาในข้อมูลหลุดมีการระบุคำว่าสบสสี่ห้าเห็นไหมคะตรงคำว่า
อืม
address ที่อยู่ตอนแรกเขาเซ็นเซอร์ไว้แต่พอผบ.ตร.บอกหลุดจากหมอพร้อมจ่าก็เลยปล่อยเลยสบสสี่ห้าเนี่ยเป็นชื่อหน่วยบริการขั้นพื้นฐานในระบบสาธารณสุข
อืม
ศูนย์บริการสาธารณสุขนั่นแหละจริงๆบางคนรู้ด้วยว่าอยู่จุดไหน
สบสสี่ห้า เดี๋ยวก็รู้ ท่านผู้ชมแต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีคำตอบเลย แค่เขาปิดมือถือเท่านั้นเหรอ ท่านผู้ชมฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้หลังจากที่ไปปราศัยบนเวทีรวมไทยสร้างชาติ ถูกถามถึงประเด็นนี้ ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมด้วยท่านบอก ติดตามเรื่องนี้อยู่ถ้าผิดก็ต้องลงโทษเห็นว่าทำไปเพราะความคึกคะนองเนี่ย สั่งการให้ผู้บัญชาของทหารเนี่ยตรวจสอบแล้ว เมื่อถามว่าหลุดมาจากหมอพร้อมไหม พลเอกประยุทธ์บอกต้องยอมรับคนสมัยนี้เก่งเทคโนโลยีเยอะ คนมันเก่งก็ล้วงไปได้หมดพวกนี้เก่งจริงๆอยากดังได้กำชับไปแล้ว
ค่ะห้าสิบห้ารายชื่อวันนี้มีทหารเป็นคนทำอะค่ะ
ก็ให้เขาติดตามอยู่นะ ถ้าผิดก็ต้องลงโทษนะ เห็นว่าทำด้วยความคะนองอะไรทุกอย่างผมเองก็พูดมา ผมก็สั่งไปแล้วให้ผู้บัญชาตรวจสอบและลงโทษตามกฎหมาย
หลุดจากหมอพร้อม
มันไม่เป็นไงก็คนมันเก่งมันก็ไปล้วงได้หมดแหละ เพราะไอ้นี่มันมันคนพวกนี้มันค่อนข้างมันเก่งอะเนาะ เออต้องยอมรับว่าเก่งจริงพวกนี้นะ แล้วระบบอะไรมันก็คุมยาก เพราะไอ้คนพวกนี้ชำนาญชอบนะแฮกเกอร์อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วอยากดังไง
จะกำชับให้ดูแลเรื่องของความปลอดภัยในในระบบแอปพลิเคชันไหมคะ
นี่แหละ
เพราะว่าอยู่ในโลก
ผมกำชับมาทุกอย่างอะทุกคนแต่มันทุกอย่างมันก็มันเปลี่ยนได้ทุกวันอะคนคนแบบนี้มันก็มีมาทุกวันอะคนใหม่ๆไอ้นี่ก็อยากจะดังอยากมีชื่อเสียงอยากจะเก่งอยากจะกาดบางพวกก็อยากจะมีรายได้หลอกลวงคนมันมีทุกวันนี่คือโลกยุคที่ผมเรียกว่า VUCA world ไงแต่ก่อนมีไหมเล่าไม่มีหรอก
นาฬิกาห้าสิบสองห้าสิบสามนาทีเรื่องเล่าสาธิตเดี๋ยวกลับมาครับ